ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมมาพบพ่อกับบ่าวเบลอีสานครับผมพี่น้องเนาะหายหน้าหายตาไปโดนพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีคอมเมนต์มาถามหลายครับผมพี่น้องเนาะ ไอ้เรื่องการใส่ลอบครับผมนะบ่าวเบลก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะแต่ว่า กับพี่น้องก็คือสิหาบ่เห็นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปอีกพี่น้องมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการใส่ครับผมว่าการเลือกที่หมาย อ่า เลือกแบบใดการวางลอบวางแบบใดพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เขามีคำตอบมาตอบกันเลยพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์กันถามหลายครับผมวิธีการใส่ลอบแบบใดมันดีพี่น้องลอบแบบนี้แหละมันดีพี่น้องลอบเป็นตะข่ายครับผม พี่น้องอีกบางคนก็ถามว่าลอบลอบไม้เป็นยังไงไอ้ที่ว่าเป็นไม้เนาะพี่น้องใส่ได้บ่ใส่ได้คือกันครับผมเนาะแต่บ่าวเบลขอแนะนำให้เป็นแบบนี้ครับผมมันจะดีกว่าครับผมพี่น้องเนาะ อายุการใส่งานมันสิ สีโดนนะพี่น้องเนาะเฮาขันเฮาเอาลอบไม้มัน แบบว่าเป็นโค้งไม้เลยอ่ะแบบว่าเป็นเป็นไม้อ่ะอันนั้นมันก็ บ่โดนพี่น้องแล้วหามีคนมาเหยียบเนี่ยมันก็ผุมันพังง่ายครับผมเนาะเดี๋ยวมันก็พัง มันแตกไปพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็สิมาสาธิตวิธีการเลือกที่หมาย การใส่ลอบมาเฮ็ดจังได วิธีการขุดขุดจังไดเดี๋ยวมื้อนี้เรามีคำตอบกันพี่น้องเนาะ ที่แน่เราก็ต้องมีลอบที่ดีก่อนพี่น้องเนาะ มีลอบดีแล้วนั่นก็ต้องมีที่หมายที่ดีอ่าเลือกที่หมายที่ดีเลือกที่หมายดีนี่มันสิมีปลาเข้าเสมอเด้พี่น้องหรือยางบ่ได้ก็สองสามมื้อโตนึงอ่ะพี่น้องนะแต่ แต่ถ้าดีๆเลยเนี่ยก็ซุมื้อละพี่น้องเนาะเพราะว่าปลามันจะเข้าดีขันเฮาเฮ็ดดีพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอ่าเลือกการใส่กันเลยครับผมว่าการใส่การพางนี่เฮ็ดจังไดแล้วก็การวางลอบนี่เฮ็ดจังไดพี่น้องเนาะสำหรับลอบปากเข้าทางเดียวเด้อพี่น้องเนาะอ่าพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาขุดแต่งลอบกัน ขุดเข้าไปในฝั่งครับผม เลาะฟัง ขยะ ขุดแนวลายตรงเลยด้วยครับ เศษไม้ เอาพี่น้อง จากที่เขาอ่า กาว่าขุดลงพอประมาณแล้วตามที่เขาต้องการแล้ว เอาลอบที่เขาขุดเอาวางลงเลยนี่ ให้มันถ่วมหลังลอบประมาณนี้ครับผม ถ้าน้ำขึ้นหรือว่าอย่าให้น้ำถ่วมครับผม ประมาณนี้วาง เบิ่งดีๆ เอาเศษงาไม้ยังก็ได้มาปั่นข้างๆไว้ เออ ล็อกหมองนี้ไว้ บ่ให้ปลามันเบี้ยวนี่ให้มันเข้านี่เลย เออ ประมาณนี้ครับผม จากนั้นก็ เตรียมวัสดุในการพลางของเรา เขาก็หาหญ้าข้างบนผลไม้พลาง นี่เดี๋ยวปิดข้างหน้าไว้ก่อน ประมาณนี้ มีหญ้ามีอย่างไว้ นี่ละ เดี๋ยวก็ต้องมาเข้าแล้วพี่น้อง อ่ะ หาไม้ ไม้มาโผล่ก่อน เมื่อได้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง ก็เอาไม้ โปะกันคนเหยียบ มีหนามก็ดี มีหนามก็ได้กันคน ไม้โยนลงไปโปะไว้ อ่า ประมาณนี้ อืม กันคนจักหน่อย อืม ประมาณนี้ครับผม จากนั้นเดี๋ยวหาหญ้ามาใส่ โปะลงไป ติดไว้พังๆจักหน่อยเออ ซ้ำนี่ก็ได้พี่น้อง เออโอเค ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะหาไม้ มายัดยัดไว้ข้างบนจักหน่อยก็ได้ครับผมอันนี้ก็สาธิตให้เบิ่งคร่าวๆก่อนเด้อพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับผมนะ การใส่ลอบของเขาง่ายๆ ปากลอบกับหันลงไปเลย แนวบอโอ้ยมันกับหมอเป็นยังล่ะพี่น้อง หมองทั้งหญ้าเขาก็หาไม้มาโยนลงนะพี่น้องเฮ็ดเหยาะไม้คือบาเบลนี่ผมโยนลงไปหลายเติบแล้วเดี๋ยวสิหาโยนใส่อีไปอีกอยู่จักหน่อยอยู่ สัตว์มันลงไปไกลๆพี่น้องให้ปลามาเฟีย พอเฟียเดี๋ยวมันก็หาหมุนเขาน้ำฟังพี่น้องเดี๋ยวมันก็เลาะเข้ามานี่คุมๆมันสิประคอนมาครับผมกับประมาณนี้เลยพี่น้อง วิธีการใส่ลอบครับผมเนาะ ครับผมพี่น้องวิธีการใส่ลอบของเขากะง่ายๆครับผมกลับไปลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับผมเนาะบ่าวเบลกับตอบคอมเมนต์บ่ไหวอีหลีพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์ถามหลายครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวสาธิตให้เบิ่งเลยดีกว่าครับผมเนาะในวิดีโอยาวของเขาครับผมเนาะเป็นการใส่ลอบแบบง่ายๆครับผมเนาะแบบนี้พี่น้อง ปลาแบบเข้าดีครับผมลองไปเฮ็ดตามเบิ่งได้เด้อครับผมเนาะสำหรับที่พี่น้องเพิ่นถามกันเข้ามาครับผมบ่าวเบลกะนี่ละมาเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งแล้วพี่น้องแบบนี้พี่น้องการเลือกที่หมายการขุดการวางยังไง แบบไหนเข้าดีแบบนี้ล่ะเข้าดีเด้อพี่น้องเนาะ สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยธรรมชาติด้วยพี่น้อง ลมฟ้าอากาศครับผมเฮ็ดให้ปลาเขาดีอีกอย่างหนึ่งคือกันครับผมเนาะแล้วก็ถ้าฝนบ่ตกหรือว่าน้ำมันแห้งมันยังเขากับบังคับได้ก็คือเฮ็ดประมาณนี้ครับผมนี่คือเป็นการฝืนธรรมชาติให้ปลาเขาครับผมเขาก็เฮ็ดประมาณนี้ครับผมเนาะพี่น้องครับก็สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานก็มาสาธิตวิธีการวางลอบง่ายๆครับผมเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผมครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ